โลมาอิรวดีลุ่มน้ำโขงแอนทะเลสาบสงขลา 1. ปริศนาแห่งสองสายน้ำสองสายน้ำห่างกันกว่า 1,000 กิโลเมตรหนึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ อีกหนึ่งเป็นทะเลสาบใกล้ทะเล แต่ทั้งสองที่แห่งนี้ซ่อนสิ่งมีชีวิตเดียวกันที่กำลังจะหายไปตลอดกาล โลมาอิรวดี เงาสุดท้ายของธรรมชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2. ถิ่นกำเนิดและการปรับตัว ล้านปีที่แล้ว บรรพบุรุษของโลมาอิรวดีว่ายจากทะเลเข้าสู่แม่น้ำ พวกมันเลือกที่จะอยู่ และลืมทางกลับที่แม่น้ำโขง พวกมันเรียนรู้ที่จะหายใจในน้ำขุ่นว่ายทวนกระแสเชี่ยว และหาปลาในน้ำลึกเพียง 10 เมตร ขณะที่ที่ทะเลสาบสงขลา ญาติพวกเดียวกันปรับตัวกับน้ำกร่อย ผสมผสานระหว่างน้ำจืดและเค็ม 3. ภัยคุกคามสิ่งที่เราสูญเสียไป แต่วันนี้โลมาอิรวดีกำลังสูญเสียทุกอย่าง เรือประมงใหญ่ไล่ล่าปลาจนหมดอวนเกี่ยวจนพวกมันไม่สามารถหายใจได้ เขื่อนกั้นแม่น้ำ น้ำแห้งในฤดูแล้ง และน้ำท่วมผิดฤดู สารเคมีจากโรงงาน ขยะจากเมือง 4. ความหมายที่หายไป ชาวประมงที่แม่น้ำโขงเล่าว่า เมื่อ 50 ปีก่อนโลมาจะมาเล่นกับเรือทุกเช้า เด็กๆจะวิ่งไปดูโลมากระโดดน้ำ เหมือนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต วันนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นโลมาจริงๆ พวกเขาแค่ฟังเรื่องเล่าจากปู่ย่าตายาย ว่าเคยมีสัตว์วิเศษในแม่น้ำ โลมาอิรวดี ไม่ใช่แค่สัตว์อีกตัวหนึ่งที่สูญพันธุ์ แต่คือสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ที่เราปล่อยให้ขาดสะบั้น 5. ความหวังสุดท้าย แต่ยังไม่สายเกินไป นักวิจัยไทยเขมรและลาวร่วมมือกันติดตามโลมาที่เหลือ ชุมชนริมน้ำเริ่มเปลี่ยนวิธีประมง ใช้อวนที่ปลอดภัยกว่า และหยุดใช้สารเคมี เพราะทุกครั้งที่โลมาลูกเกิดใหม่ คือความหวังที่บอกว่าธรรมชาติยังให้อภัยเรา โลมาอิรวดี เงาสุดท้ายที่รอให้เราตัดสินใจ ว่าเราจะปล่อยให้เป็นเพียงตำนาน หรือจะทำให้กลายเป็นปาฏิหาริย์ของการอยู่ร่วมกัน
ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามและรับชมคลิป ขอบคุณครับ